สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เราเบรกฟังข่าวฟังเล่าข่าวจากภาพกันนิดนึงค่ะ วันนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะมาเล่าสู่กันฟังตามไปดูนะคะว่าดิฉันไปแสข่าวอะไร มาให้พวกคุณได้เผือกกันต่อค่ะ อันนี้จริงๆเป็นไลฟ์ของเถิกตั้งแต่เมื่อวานนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ดิฉันได้พูดถึงไปแล้วแต่ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ในกรณีที่จะพูดต่อไปนี้ ในไลฟ์อันนี้เนี่ย เถิกเนี่ย พูดถึงการว่าต่อไปนี้จะต้องมี กลุ่มมีเอกิปเอ่อ คือเป็นพรรคพวกของตัวเองแล้วจริงๆมันหมายถึงอย่างนั้นไม่ใช่หรอกค่ะ เถิกไม่ได้คิดจะจ้างคนงานประจำหรืออะไรว่าเป็นทีมของตัวเองแต่คิดว่าต่อไปถ้ามีงานอะไรเนี่ย จะต้องไปจ้างคนจ้างชาวบ้านมาช่วยเหลือเพราะว่าคนในนาไม่ค่อยมีแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันสืบเนื่องมาจากกรณีที่เกิดขึ้นกับสาวมนแล้วก็ ชัยชัยชาแนลนะครับที่มีปัญหากัน เธอก็มาพูดพยายามจะพูดให้เข้าใจว่าจริงๆไอ้พวยเนี่ย ไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรนะแต่เพียงแต่คือเป็นห่วงเป็นใยแต่เอาเข้าจริงๆ ไปไปมามาเถอะก็มาทวงบุญคุณทำนองว่าที่ให้คนพวกนี้ให้ยูทูบเบอร์พวกนี้มาเป็นขี้ข้าก็เป็นการให้โอกาสได้ถ่ายคลิปได้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้คือเป็นการให้โอกาส ที่ให้ทุกคนมาทำงานด้วย เพราะว่าถ้าไปจ้างคนอื่นพวกนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิป กลายเป็นการมาเป็นขี้ข้า ไอ้ผวยเรียกใช้ได้ตามชอบใจจะบ่นจะว่าคนนั้นขี้เกียจคนนั้นคนนี้จะทำยังไงก็ได้ เป็นการให้โอกาสกับยูทูบเบอร์เหล่านั้นยิ่งพูดจะยิ่งทำให้เกิดการกินแหนงแคลงใจมากขึ้นโดยเฉพาะไอ้พวยเอง พอเมียบอกว่าจะจ้างคนไอ้พวยไม่อยากจ้างก็เป็นการแตกแยกของนาดงดอกซึ่งความแตกแยกนี้มันเริ่มต้นมาจากหัวหน้านาดงดอกเองค่ะ ค่ะอันนี้แชทหลุดในช่องชุมชนของใหม่ชาละวันก็มีการอวดว่าได้รับแชทมาจาก คุณแม่ท่านหนึ่งซึ่งสาวิตรีเรียกว่าแม่เป็นใครเราไม่รู้นะคะเรามารู้จากว่ายังไงต้องเป็นผู้หญิงแน่นอนเพราะสาวิตรีเรียกว่าแม่จากภาพที่สองจะเห็นว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องคดีน้องอะไรอย่างนี้ตอนนี้หนูมานอน ก็เป็นการคุยกันระหว่างสาวิตรีกับ เอฟ ซี คนหนึ่งที่สาวิตรีเรียกว่าแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยแชทอันเนี้ย ใหม่จะได้มาจากใครก็ตามทีคนที่เอาอันนี้ออกไปนั่นก็คือคนที่คุยกับสาวิตรีและสาวิตรีเรียกเขาว่าแม่ ถามว่ามีข้อเสียหายอะไรเยอะไหมในแชทนี้ไม่มีหรอกค่ะ แค่มาบอกว่าสาวิตรีไปนินทาทนายจำเลยเหมือนกับไม่เป็นนักกีฬา จริงๆคุณคิดบ้างไหมว่าไอ้พวยเอก ก็น่าจะนินทาทนายฝั่งโจทก์หรือนินทาอัยการ กับพวกทนายของเขาเหมือนกันเพียงแต่ไม่มีใครเอาแชทหลุดออกมา แต่ที่แน่ๆไอ้พวยนินทาทนายตั้ม กับทีมธรรมสังกสีบ่อยครั้งมาก นินทาให้ได้ยินเห็นเห็นคลิปนั้นมันลบหายไปแล้วพอดิฉันเอามาจับจ้องหายไปแล้วแล้วตอนนี้ก็หายไปกับช่องนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันจะบอกสิ่งที่มันเสียไปในการเห็นว่าแชทนี้หลุดออกไปก็คือว่า คุณแม่คนนี้ สาวิตรีรักนับถือเขาเรียกคุณว่าแม่แต่คุณทำตัวเป็นแม่ที่ดีไหม คุณกำลังด้อยค่าตัวเอง เอาเรื่องที่คุยกับลูกเนี่ยออกไปให้คนอื่นเขาเอามาตำหนิลูกตัวเป็นเรื่องที่ควรทำไหม ถ้ามีคนรู้ว่าแม่คนนี้คือใครต่อไปใครจะกล้าคุยกับผู้หญิงคนนี้คะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเอาแชทออกไปให้คนอื่นเอาไปเล่นงาน ไม่ต่างอะไรกับ fucking ก้อยจริงไหมคะ ต่อไปใครจะไว้ใจคุณ ดิฉันพูดให้คิดว่าเขาเรียกคุณว่าแม่สิ่งที่คุณทำมันสมหน้าที่แม่หรือไม่ ค่ะแล้วเราก็เห็นความพยายามจะเสี้ยมของใหม่ชาละวันนะคะ โดยการเรียก คุณเสือกับคุณรอนให้มาดูว่าเนี่ย เออสมเด็จเนรคุณแล้วนะเขาประกาศแล้วนะจะเอาเรื่องเอาราวเพราะว่าตอนนี้หลายคนคงรู้แล้วล่ะค่ะว่า เออ ที่ช่องคุณเสือเนี่ย ก็จะมีการเปิดเพลงแล้วก็เป็นคลิปยาวๆแล้วก็ทำเป็นพรีเมียร์นะคะดังนั้นก็จะมีคอมเมนต์เหมือนคล้ายๆจะคอมเมนต์เหมือนไลฟ์สดแต่ว่าพอคลิปพรีเมียร์หยุดลงจบลง คอมเมนต์สดตอนนั้นก็จะหายไปเพราะฉะนั้นตอนไลฟ์สดเขาก็จะคุยกันแล้วก็จะมีการ คุยกันเหมือนกับ ไม่พอใจสาวิตรีอ่านฟังได้ว่าคือมีหลายคนมีแอดมินหลายคนไม่พอใจสาวิตรีก็มีคุณเสือคุณรอนแล้วก็ มี คุณแทมมี่กับมีคุณอะไรนะเออ เรียกชื่อเรียกยากอยู่อะนะคะเออไปไปไปคุยกันแสดงความไม่พอใจสาวิตรีมีหลายเรื่องที่สาวิตรีไม่น่าจะได้ทำอย่างเช่นมีการบอกว่าเออสาวิตรีไปนินทาคุณเสือกับส้มโอว่าเออคุณเสือนี่เป็นกระเทยเฒ่าซึ่งดิฉันไม่คิดว่าสาวิตรีจะไปนินทงนินทาอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่เอาเป็นว่า ดิฉันพอเห็น ชุมชนเมื่อวานแล้วก็เลยมั่นใจว่าเดี๋ยวใหม่ชาละวันจะพยายามหาทางติดต่อคุณเสือคุณรอนพยายามที่จะ ให้ได้ข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีเรื่องราวอะไรอย่างนี้ในโดยขณะที่ตอนนี้บูมออกก็พูดทำนองว่าทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินห้าหมื่นค่าทนายสาวิตรีไม่ช่วยอะไรทำนองเนี้ย ทีนี้ ส่วนใหม่ชาละวันก็กระทำการเสี้ยมต่อโดยการเรียกร้องให้มาดูเห็นไหมนี่มันเนรคุณนะมันบอกแล้วว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ดิฉันอยากบอกว่าการที่เขาเตือนว่าเขาเห็นนะว่ามีการพูดถึงเขาว่าอย่างไร เขาก็บอกคนอื่นว่าใครที่ใช้อะไรอย่างนี้จริงเนี่ยระวัง คือถึงจะไม่ได้ใช้ ไม่ได้เคยบอกตัวตนอะไรก็ตามทีแต่เวลาจะเม้นว่าอะไรเขาให้ให้ save ตัวเองด้วยดิฉันว่าไม่ได้เป็นการเนรคุณนะคะแต่ถ้าสมมุติคนพวกนั้นด่าสาวิตรีถามว่าสาวิตรีมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องไหมไม่ใช่ว่าเขาเคยเป็นลูกค้าเขาเคยช่วยซื้อของ เพราะฉะนั้นเขาจะมีสิทธิ์ด่าฉันได้จะเรียกว่าเนรคุณไม่ได้หรอกค่ะ คุณจะชอบบอกว่าสาวิตรีเนรคุณกับหนูนาก็หนูนาด่าสักขนาดนั้นถ้าเขาอยากจะฟ้องเขาก็ฟ้องได้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเขาเคยเป็นลูกค้าเคยมาซื้อของเคยมาอะไรจะให้สิทธิ์เขาในการด่าจิกเราสาวิตรีแค่เตือนว่าระวังนะ จะเม้นจะอะไรจะด่าจะว่าจะอะไรยังไง save ตัวเองด้วยผิดตรงไหนคะ แต่เรื่องนี้ดิฉันเชื่อว่าคุณเสือกับคุณรอนน่าจะมีวิจารณญาณ ดีพอสมควรที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำคุณไม่พอใจสาวิตรีคุณจะ ขึ้นไลฟ์ตำหนตำหนิก็เป็นสิทธิ์ของคุณค่ะเป็นเรื่องของคุณกับสาวิตรีดิฉันยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วง ห่วงสาวิตรีหรือไม่ ห่วงคุณสองคนค่ะ เรื่องสาวมนหนุ่มชัยกับปัญหา ความแตกแยกยูทูบเบอร์แยกตัวของนาดงดอกเนี่ยมันจะไม่จบง่ายๆค่ะ ถ้ามีคนอย่างนางมารร้ายมาคอยเสี้ยมอยู่ เพราะนางมารร้ายเป็นคนที่มีแต่ความหยาบคาย เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรแนะนำอะไรดีๆคงทำไม่เป็น นี่ก็ออกมาต่อว่าสาวมนอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมเธอไม่ไปบอกลุงดีๆทำไมเธอต้องไปกระแนะกระแหนกระแซะไม่ต่างอะไรกับตอนที่หาเรื่องหนิงกับน้ำตาลเปรี้ยวไม่ต่างกัน ดิฉันว่ามันจะไปไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เริ่มมีคนไปคอมเมนต์ เริ่มมีคอมเมนต์ที่ ด่าทอตำหนิติเตียนชัยกับสาวมนแล้วเริ่มมีแล้วค่ะ จุดที่น่าขันมากของการวิพากษ์วิจารณ์ครั้งนี้ของนางมาลายก็คือว่าเธอเรียกร้องให้สาวมนแมนแมนหน่อยเขาเป็นผู้หญิงค่ะเขาไม่มีหำแมนไม่ได้ค่ะแต่คนที่ควรจะแมน ควรจะเป็นไอ้พวยมีปัญหาอะไร สาวมนกับชัยอยู่มาตั้งนานช่วยทุกอย่างที่ช่วยได้ เขาอยู่มาตั้งนานแล้วเขาช่วยทุกอย่างมีปัญหาอะไรกับเขา ทำไมต้องขึ้นไลฟ์วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นไลฟ์ว่าเขา ไอ้พวยแซะชัยกับสาวมนมากี่รอบแล้ว เกิดปัญหากี่รอบแล้วเกิดปัญหาเพราะปากไอ้พวย เกิดปัญหาเพราะมันไม่ให้ใจใครเลย มีอะไรแทนที่จะโทรไปพี่ชัยเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้ ไม่พอใจตรงไหนพูดกันตรงๆ อันนี้ไม่แมนเลยหำหดมากขึ้นไลฟ์ตำหนิเขาอยากจะให้ เอฟ ซี ไปถล่มเขาสันดานเสียค่ะแบบเนี้ย เริ่มมีคอมเมนต์ใต้โพสต์ของสาวมนที่ ออกมาตำหนิสองคนผัวเมียนี้แล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยทั้งหมดจะไม่มี คอมเมนต์ว่าสองคนนี้เลยจนกระทั่งไอ้พวยกับไอ้เถิกออกมาเปิดไฟเขียวนี่แหละ สาวมนก็ยังไม่ได้ตอบโต้อะไร คอมเมนต์ส่วนมากจะเป็นคอมเมนต์ที่เข้าใจ แอดชัยเข้าเข้าใจสาวมนทั้งสองคนผัวเมียนะคะว่าเออเหนื่อยก็พักก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆลุงเขาคงไม่ได้อะไรก็จะเป็นกลางๆนะคะแต่คอมเมนต์งวดนี้มีสี่คอมเมนต์คอมเมนต์แรกยังกลางๆอยู่ลุงเขาถึงได้ห่วงบอกว่าไม่สบายแล้วทำไมถึงไม่พักไปหาหมอกลับมายังมาทำงานไปซื้อเหล็กเชื่อม มาเชื่อมงานทำไมไม่พัก อันนี้ที่ฉันตอบแทนให้นะคะว่าเขาไปซื้อเหล็กให้แต่ พี่ราวันจ้างคนทำค่ะไม่ใช่ชัยเป็นคนทำไม่ใช่หรือ ถัดมาก็คือพูดเหมือนลุงกับป้าบังคับให้ทำงานทำร้านก๋วยเตี๋ยวทำแล้วเจ็บหน้าอก มันก็ไม่เชิงบังคับหรอกค่ะ แต่เขาก็ต้องทำ เขาบอกแล้วว่าเขาเจ็บตรงนี้ขอให้คนอื่นช่วยหน่อย เขาทำตรงนี้ได้แต่ไอ้เรื่องผสมอะไรเหนื่อยๆเนี่ยช่วยหน่อยสามีเขาไม่ค่อยไหวก็แค่นั้นเอง คุณก็พูดเหมือนไอ้พวยก็พูดเหมือนกับว่าสาวมนกับชัยเนี่ยหลอกเรื่องวันพระเพราะไม่อยากให้คนอื่น ได้คอนเทนต์ พอรถเครนมาให้คนให้เพื่อนๆกลับไปพอรถเครนมาตอนเย็นตัวเองก็ได้คอนเทนต์ไปคนเดียวไอ้พวยก็พูดทำนองนี้ค่ะ อันนี้มาอีกคนหนึ่งอันสุดท้ายอันนี้แย่มากบอกดีๆพูดตรงๆบางจะตายหรือไงเขาก็พูดตรงๆแล้วนะคะ มันจะตายหรือยังไงอย่าลืมนะว่าเพราะความตอแหลตั้งแต่แรกจะ ให้เตือนความจำไหมสักเรื่องเช่นเป็นผัวเมียกัน อีกเยอะนะอันนี้ออกมาด่าสาวมนจริงๆว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะความตอแหลของสาวมน แล้วก็มีคนมาเสริมว่าอุ้ยเป็นน้องสาวค่ะอันนี้ดิฉันไม่รู้นะคะว่ามีการพูดอะไรหรือเปล่าแต่ดิฉันคิดว่าบางคนมีบางคนมีบางคู่ยังไม่พร้อมที่จะบอกว่าเป็นอะไรกัน เขาก็สามารถที่จะเลี่ยงๆได้ ใช่ไหมคะเป็นสิทธิ์ของเขาไหมไปเสือกอะไรด้วย เถิกเนี่ยกตัญญูกับแม่ผัวมากเลยนะคะ ซื้อของไปให้ถ่ายคลิปทำคลิปด้วยไปนั่งกินข้าวดูแล้วมีความสุขถามว่ายายสมควรเคยมีโมเมนต์นั้นกับลูกสาวสุดที่รักบ้างไหมคะลูกสาวยอดกตัญญูคนนี้ อีเถิกเคยช่วยแม่ขายของบ้างไหมคะแม่หาหน่อไม้ไปขายแม่หาผักหวานขายอีเถิกเคยให้ เอฟ ซี มาช่วยซื้อไปรับผักรับของของแม่มาช่วยขายบ้างไหมคะแต่กระติบของยายพาขายดิบขายดีนะทำมาปุ๊บเนี่ยเอามาขายปุ๊บคนซื้อกันช่วยแม่ผัวขายของตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแต่ไม่เคยช่วยแม่ตัวเองเลยถามว่าคุณยายสมควรมีโมเมนต์นี้ไหมคะจี๊ดไหมจี๊ดไหม ถ้าดูโครงหลังคาดูหลังคาที่ไอ้พวยทำแล้วจะเข้าใจว่าทำไมอีเถิกถึงอยากจ้างคน งานหยาบค่ะ ใช้หลังคาก็ไม่ตรงกันแล้วคุณเห็นไหม มันมันเหลื่อมมันอะไรกันอยู่ตลอดเวลาไอ้พวยเป็นคนทำงานละเอียดไม่เป็นงานหยาบมากแล้วคอยดูนะคะ ไอ้หอพระอันเนี้ยไปตั้งขวางทางถนน เขาไม่ทำกันหรอกนะเขาไม่ทำกันแล้วมันก็เป็นทางน้ำด้วย เขาไม่ทำกัน อันเนี้ยมันเป็นลักษณะนรลักษ์ค่ะมันเป็นอะไรที่ฮวงจุ้ยแย่ไปขวางทางตรงนั้น คล้ายๆความฝันของ เสือพาไปที่เคยฝันว่าบ้านตัวเองไปตั้งอยู่กลางถนน นี่แหละค่ะไอ้หอพระนี่แหละรับรองจะพินาศค่ะ ยิ่งพวยกระเถิกไฟเขียวนะคะ ดูเหมือน เอฟ ซี ขนาดแท้ของ ช่องชัยกับสาวมนเนี่ย จะยิ่งเห็นใจ ยอดวิวคลิปของเขาดีขึ้นมาก มีคนดูเยอะมีคนให้กำลังใจ ยังได้นั่นได้นี่จาก เอฟ ซี ก็ต้องดูกันแหละค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆดิฉันว่าสาวมนกับ ชัยเนี่ยไปรอดแน่ๆคือปลดแอกตัวเองจากการเป็น เอฟ ซี สายไอ้พวยไปได้ โดยที่ อาจจะไม่ได้อะไรบูมบามมากนักนะคะ แต่ไปรอดแน่นอนค่ะ ใครกันแน่ที่อยากกินของหมา อีเถิกทุกครั้งจะนึกถึงหมาก่อนแล้วค่อยซื้อฝากแม่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกได้ไหมว่าของที่อีเถิกเป็นซื้อฝากแม่เป็นของเดนหมา ถึงดิฉันจะอยากกินยังไงคงไม่ได้กินแล้วค่ะเพราะพวกคุณแย่งของหมากินกันไปแล้วไม่ใช่หรือนะคะออกจากคดีนี้ให้ได้ก่อนจะออกทำไมล่ะตายแค่เอาตายมาแขวนแล้วก็แซะเล่นแค่นี้ตายก็ดิ้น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 แล้วก็ออกมาทำคอนเทนต์ให้ฉันได้แขวนอีกเงินทองไหลมาเทมาอย่างนี้จะออกทำไมอยู่แขวนตายให้ดิ้นกระเดวกระเดวอย่างนี้ไม่ดีเหรอจ๊ะ แม้ยังไม่ทันจะถอดเทปเลยไหล ยังไม่ทันจะถอดเทปให้ดำแจ๊ะเลยไหลออกมาดิ้นแล้วเหรอออกมา ร้องไห้ร้องห่มยาเท่ากับหายนะแน่นอนที่สุดค่ะ เป็นศัตรูกับยานหายนะแน่นอนรับรองเลยว่ายังได้อีกหลายคลิปหลายกระทง อู้ยต้องออกมาร้องขอชีวิตเลยเหรอยานเท่ากับหายนะ ฉันเห็นสาวิตรีมีความสุขใครคบหากับฉันทุกคนมีความสุขดีแต่ใครเป็นศัตรูกับฉันฉันเป็นหายนะของคุณคนนั้นจริงๆไหนไม่ต้องรีบร้องนะจ๊ะใจเย็นๆใจเย็นๆ คลิปคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราเก็บไว้ก่อนไม่ต้องรีบฟ้องพอฟ้องอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอาไปอีกคดีนึงอืม ถ้าทนายงานดีเดี๋ยวเอานี่เอาไปอีกคลิปนึงเอาไปอีกเทปนึงชัดๆจัดเจนอย่างนี้รับรองค่ะ รับรองคลิปไหนที่เปิดคลิปเสียงสาวิตรียิ่งฮาไม่ต้องไปชี้เป้าเลยมีเสียงสาวิตรีอยู่รู้เลยว่าใคร เพราะฉะนั้นขยันเปิดคลิปนะจ๊ะไหล จะได้รู้ว่าหายนะแบบยันยานเป็นอย่างไร